สวัสดีครับ นี่คือรายการ Bonkers Art รายการที่เราจะมาวาดรูปให้เพื่อนๆดูกันครับ และวันนี้เราก็ยังอยู่ในหัวข้อของมหาปีศาจแห่งบาปทั้ง เจ็ด โดยวันนี้เราจะมาวาด Asmodeus ปีศาจประจำบาปแห่งความราคะและตัณหา เรื่องเพศสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องธรรมชาติของสิ่งมีชีวิตครับ จะเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ต้องมีการสืบพันธุ์เพื่อส่งผ่านและดำรงชีวิตอยู่ต่อไปจนกว่าจักรวาลจะดับสูญแต่มนุษย์เราแตกต่างจากสัตว์ครับ ตรงที่เราเนี่ยมีวิวัฒนาการมาไกลกว่าพวกมัน สติปัญญาทำให้เรารู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะ และมีจริยธรรมแยกได้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว แต่ก็ยังมีมนุษย์บางกลุ่มครับ ที่หลงมัวเมาไปกับความชั่วร้าย และปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลกับความถูกต้อง จนเผลอปลดปล่อยสัญชาตญาณดิบออกมาข่มเหงและทำร้ายผู้คน ไม่ว่าจะเป็นการมีความคิดในทางเสื่อมทราม ความต้องการเป็นที่สนใจของผู้คน กระหายความเร้าใจ การหมกมุ่นทางเพศจนเกินความพอดี หรือความใคร่ที่เกิดขึ้นในทางทุจริต เช่นการมีเพศสัมพันธ์กับสัตว์ หรือลูกหลานตัวเอง การข่มขืน การมีชู้ สิ่งเหล่านี้เขาว่ามาจากปีศาจแห่งความราคะและตัณหาอย่าง Asmodeus ครับ Asmodeus หรือ Asmodeus ปีศาจแห่งราคะ ตัวแทนของหนึ่งในบาปทั้ง เจ็ด จากความเชื่อในศาสนาคริสต์ โดยเจ้า Asmodeus เนี่ยกำเนิดมาจากการสมสู่ ระหว่างปีศาจหญิงซักคิวบัสกับกษัตริย์เดวิดครับ พลังของเจ้า Asmodeus คือสามารถหยั่งรู้อนาคต และสามารถสร้างมนต์สะกดที่ควบคุมสตรีรอบตัวเขาให้มาหลงไหลได้อย่างน่าอัศจรรย์ ราวกับเป็นบุรุษรูปงาม โดยการสร้างความสับสนในตัวของสตรีเหล่านั้นจนไร้สติสัมปชัญญะ เพื่อเข้าครอบงำได้อย่างง่ายดายครับ เพราะแท้จริงแล้วนั้นรูปลักษณ์หน้าตาของเจ้า Asmodeus นั้นแสนจะอัปลักษณ์ครับ รูปร่างของมันเนี่ยเหมือนสัตว์ประหลาดสามหัวที่มีตัวเป็นมนุษย์ หัวที่หนึ่งคล้ายกับแพะ หัวที่สองมีลักษณะคล้ายวัวกระทิง หัวที่สามคล้ายกับมนุษย์ผู้ชายแก่ แต่กลับมีหูยื่นยาวออกมาอย่างผิดปกติครับ มีเสียงแหบซ่าน และยังมีลมหายใจเปล่งออกมาเป็นเปลวไฟ โดยมีการบอกเล่าความโหดเหี้ยมและที่มาในตำแหน่งของปีศาจแห่งราคะของ Asmodeus ไว้ว่า มีอยู่วันหนึ่งครับ Asmodeus เนี่ยได้เกิดไปหลงรักมนุษย์สาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าซาร่า มันจึงล่อลวงเธอให้มาหลงไหลในตัวของมันโดยไม่เต็มใจ แถมล่อลวงไม่พอยังฆ่าคนที่จะมาเป็นสามีของซาร่าในคืนวันแต่งงาน ไปทั้งหมดอีกถึง เจ็ด คนครับช่างโหดเหี้ยมจริงๆครับทำให้ Asmodeus เนี่ยถูกเปรียบว่าเป็นปีศาจที่หลงไหลในรูปร่าง กามารมณ์ และถูกเรียกต่อๆกันมานับจากนั้นว่าปีศาจแห่งราคะ แต่พลังในการทำให้ผู้อื่นมาหลงไหลในตัวของ Asmodeus Asmodeus กลับเก็บมันไว้ใช้สำหรับซาร่าเท่านั้นครับ เพราะ Asmodeus หลงรักเพียงแค่ซาร่า เขาจึงล่อลวงเพียงแต่เธอคนเดียว และไม่เคยล่อลวงหญิงอื่นเลยในช่วงเวลาดังกล่าว สัญลักษณ์ที่ใช้แทนความบาปแห่งราคะก็คือ งูหรือวัว สีประจำบาปก็คือสีฟ้า บทลงโทษสำหรับผู้ที่มีบาปแห่งราคะก็คือ ถูกลมด้วยสารกำมะถัน ไฟ และตัดอวัยวะเพศทิ้งศีลธรรมที่ช่วยกำจัดบาปคือความหวงแหนในพรหมจรรย์ครับ เมื่อภาพรวมทั้งหมดเสร็จสิ้น ก็จะได้ Asmodeus ในฉบับของบองเกอร์ด็อกครับ